ตักน้ำมา แม็กไปตักน้ำมา
โอ้เหลืองๆเลยทุกคนเนาะ นี่ว้าว ไปตัก
แม็ก
เหลือง
น้ำ
ที่ไปตั้ง
สบายดีทุกคน
สบายดีสวัสดี
วันนี้เฮามาเอาบักมี่หนังเนาะ
ก็มีหนัง
นี่ฮะเสียเมื่อกินอยู่เฮือน กัน
เนาะทุกคนมันมีหนัง สี่หน่วยมื้อนี้
เป็นไงสู้บันนี้ หักแท้
เขียวดาบ
มานำทีมงาน
ทีมงานใหม่ละนี่
อันนี้ทีมงานใหม่อันนี้ หาเหลียวมาเบื้องหน้าเนี่ยทีมงานใหม่พูน ไป
ที่ทีม
ไป
เดินทาง
งาน
ไปเดินทางเมื่อเฮา
ไป
ทีมงานเก่าแล้วบูว่าเนาะ
ขนุนเนาะหรือว่ามังมีแหละคนไทยฮ้องมักขนุนครับมันคนลาวเอิ้นมังมีหนังอันนี้มังมีหนังเนาะ เอาเนาะ บรรยากาศยามแลงทุกคน
น้องฟ้า มองมองมามองไปว่าแล้วบ่เนาะเด็กบอสไทยอยู่หั่นน่ะบนผาจะแจ้งหั่นน่ะบนดวงเว้นกำลังลงน่ะปั๊บเนาะพอดีงามอยู่บ่เนาะ
อย่างมีติดหัว
งัด ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด นี่มาเลยมาหอนเงินแล้วทุกคนนะ
สี่ สี่หน่วยอันนั้นโบแม่นซะ
ให้กับแม่
แม่น มาหันมักดิบ
อยู่
มานี่ชุกอยู่
อยู่
เออบางนี้สุกมา
อยู่เฮือนก็มีเนาะทุกคนแต่ยังบ่ทันสุก
กดเป่าเลย
มักสุกเอาลงหมดเลย
แต่ เงินเอ่อมากอยู่เงินที่มือได้
นี่
สิมาพาลงเบิ่ง
ตักน้ำมาลูก ตักน้ำมา แม็กไปตักน้ำมา
โอ้เหลืองๆเลยทุกคนเนาะ นี่ว้าว เอาไปตัก
แม็กที่ไปตั้ง
เหลือง
น้ำแม่
น้ำมา
ให้มันติดพาไปทาง
ไม่เอามาใช้ซ้ำเลยเลย
เปล่าไหม มันจึงได้ใส่ไปที่ไหนกินมักนี่บัดก่อน
ไปหยัง บอกว่ามีตรงนี้ตัก
แซ่บอยู่บ่
แอบแบบ
กินมังมีเนาะทุกคน
หวานเจี๊ยบ
ตอนรับทีมงานใหม่ต้องกินมังมีเนาะ
อ๋อ
ไม่ออกให้แม่กินเลย ต่อสามหัวมา คนเอาตัวนี้ไปล้างดิ เอาให้ล้างน้ำ
ทีมงานมักมักมีแหงนี่
กักกัก โอ้ย หวานเจี๊ยบ
หวานอร่อยสุดๆเลย อืม มันแซ่บนะ
ค่ำแล้วยุ่งกันหลาย
ตบคุณนั่น เอ๊ะ ไอ เอาข้อลาย
ยุ่งหลายยุ่งหลายไป
บอกเปิดมากู
คนก็สิประมาณนี้เนาะ ปิดคลิปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ยุ่งหลาย
ไป
บ๊ายบาย
ไป บ้าบ้า